ดูมาวินนี่ดูมาวินไหว้พระไหว้พระนะลูกนะ ไหว้พระกันนะแล้ว ไหว้หลวงพ่อขาวเห็นไหม พระอยู่ข้างในลูก ช้างเหรอ เอ๊ช้างอยู่ไหนนะ อุ้ย
เอาไปทำงานเหรอ
พี่เห็นมาวินอยู่นี่นะนี่แม่ออยอยู่นี่นะ แต่ก็ไม่มีใครเห็นหน้าหรอกเพราะมันไม่มีกล้องหน้าไม่กล้อง นี่พ่อ ทุ่งนาของเรา
เราจะไปสวน สตรอเบอรี่โยเกิร์ตว้าว
โอเค
สตรอเบอรี่ดูนี่นี่มา ไป
สวัสดีครับวันนี้ ต้นผลไม้ของผมนะฮะต้นเงาะเนี่ยภรรยาผมได้นำฟางมาห่มเนื่องจากว่ามีความร้อนค่อนข้างสูงนะตอนนี้แล้วทำให้โคนต้นแห้งมากเลยกลัว ว่าต้นไม้จะเสียชีวิตซะก่อนนะครับ
กลัวมันจะไม่รอด
ก็เลยนำฟางมา
เอาจริงก็อยากจะใส่ต้นกล้วยนะเนี่ย
โอ เคเอาถ้าที่ทำได้ไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะไปฟันดินทำฝังท่อผมซื้อท่อมาแล้ว โอเคครับเดี๋ยวไปดูผมตอนนี้ต้นกล้วยของผมเขียวขึ้นมามากเลยนะครับ เขียวแทบทุกต้นเลยนะครับ จะเรียกว่าทุกต้นก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ตายหรอก มันก็เริ่มมีแตกยอดออกมา โอ้โหสวยงามอีกสักประมาณ1 เดือนเนี่ยผมว่าต้นไม้จะเขียวไปหมดเลยนะครับตรงนี้ โอเคเดี๋ยว ผมจะไปทำ ท่อซึ่งระบายน้ำออกด้านหลังของที่ผมเนี่ยตรงนี้มันเป็น ลำราง ที่มีน้ำซึมมาจากบ่อด้านข้างเนี่ยนะครับ ก็มันจะมาท่วมที่ผมผมก็จะพยายามรักษาน้ำแล้วก็ไม่ท่วมถนนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มขุด เพลินท่อเดิมตรงนี้เนี่ยมันไม่ดีแล้วมันเจ๊งไปแล้วเดี๋ยวผมจะขุดใหม่อันนี้ ครับผม ภรรยาของผมไปนั่งอยู่ที่กระต๊อบนู้นนะครับ ผมเองก็นั่งขุดดินอยู่นี่นะครับ โคตรเหนื่อยเลย ตอนนี้ผมกำลังทำร่อง ที่จะฝังท่อ PVC ขนาด 30 เซนติเมตรนะฮะ ด้วยร่องลึกประมาณ 50 เซนนะ ขุดเหมือนทหารเลยครับตอนนี้ เป็นร่องไปขนาดนู้นนะครับ เพื่อจะเอาน้ำมันออก มันท่วมฮะต้องให้ก่อยลงนาตรงนี้ นี่ครับ ผมก็ ขุดดิน เป็นร่องเนี้ย แล้วก็ข้ามถนน แล้วผมก็จอดรถกระบะไปทางนู้นนะครับ แล้วคิดดูสิครับว่าผมจะกลับบ้านยังไงถ้าผมไม่เสร็จผมต้องทำให้เสร็จอย่างเดียวท่าน วันนี้ผมจะปฏิบัติการ ทำให้เสร็จโคตรเหนื่อยแล้วร้อนมากเลย สวัสดีครับโปรเจกต์ของผมใกล้เสร็จแล้วครับผมขุดท่อมาได้เหลืออีกประมาณ1 เมตรก็จะเสร็จแล้วครับ มาดูผลงานของผมนะครับ นี่ครับผมขุดจากด้านหนึ่งนะฮะ ไล่มาครับถอยหลัง เดี๋ยวออกซ้ายฝา ความลึกนะ อีกนิดเดียวครับ ความยาวของท่อนะ ตรงนี้นะ เนี่ย ตรงนี้ครับ สุดยอดมากๆเลย เยี่ยมมากวันนี้เรา ลุยกันมาได้ เกือบเสร็จแล้วครับ เราเป็นวิศวกรก็ได้เราเป็นทั้ง คนงานอะไรก็ได้ขอให้เรา ทำได้ทุกชนิดขึ้นสูงลงต่ำเอาให้ทั้งหมดชีวิตเราต้องทุกรูปแบบครับผม โอเค เอ็ม Engineer สยวิศวกรรมโยธาบางมด เอาละครับผมขุดเสร็จแล้วนะครับ ผมจะเริ่มเอาท่อลงวางนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะ ผมจะ ท่อลงวางนะครับ ครับเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับโหท่อยัดลงไปในวังในนี้แล้วนะครับ โอเค ครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะเอาดินนะฮะใส่ไปแล้วก็เอาน้ำใส่ไปฮะแล้วมิกให้เป็นโคลนนะเพื่อจะให้มัน คุมรอบท่อได้สนิทนะครับมันจะได้ไม่รั่วข้างท่อนะครับ เรียบร้อยแล้วดินใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำใส่ ไปเลยครับมาให้มันโคลน ให้เหยียบอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวน้ำใส่ครับอีก นะครับ ใส่ไปเลยครับ ครับแล้วใส่อย่างเงี้ยฮะแล้วก็เหยียบเหยียบมันจะแน่นนะฮะ แล้วก็ถมข้างหน้า ไปก็มาใกล้ๆ
ก็ไม่งั้นก็จะไม่เห็นบรรยากาศไง ก็ต้องถ่ายเห็นบรรยากาศว่าเนี่ยกำลังทำงานอยู่นะเนี่ยเห็นไหม
เรา กลบชั้นแรกไปแล้วแล้วเราก็รดน้ำแล้วเราก็เท้าย่ำให้เป็นโคลนอย่างเงี้ยมันก็จะเคลือบ รอบท่อได้แล้วน้ำก็จะไม่ซึมรอบท่อ หลังจากนั้นเราก็มากลบชั้นที่สอง ให้เต็มเลยแล้วน้ำราดทิ้ง แล้วก็ย่ำ แล้วก็เสร็จแล้วครับแล้วเราก็เปิดน้ำ วิ่งสู่นาได้เลย ครับผม วันนี้ทหารเก่า ขอรายงานตัว เอามา 200% นะครับตอนนี้เหลือ 80 แล้ว
ตื
เหนื่อยจัดๆเลยครับ
ด เอ้ยยังไม่ทันจะทำอะไรเลย
ครับ ตอนนี้ผมถมชั้นบนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กบเอี่ยมสะอาดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตักน้ำราดชั้นสุดท้ายแล้วผมก็เหยียบย่ำ ก็เสร็จแล้วครับแล้วผมก็จะลากลับบ้านนะเหนื่อยมากๆเลย โอ้ลืมไปผมต้องเปิดน้ำอีกเนี่ย วันนี้ผมให้ภรรยาผมเป็น cameraman camera girl ครับ ดินค่อยๆทรุดตัวลงไปครับ แล้วก็แน่น เอาละครับตอนนี้น้ำของเราไหลเรียบร้อยแล้วครับเปิดชลประทาน เปิดเครือข่ายชลประทานโคกหนองนา ไปสู่ท้องนาด้านหลังนี้นะครับ โอเควันนี้เหนื่อยทั้งวันแล้วใช้เวลาประมาณสัก2 ชั่วโมงลูกตื่นพอดี มาตอนลูกหลับแล้วกลับมาลูกตื่น นะครับ โอเคครับภรรยาของผมครับยืนดูผลงานของผม ยิ้มเลยฮะ <laughs> นี่ครับก็คือ สวนของเรามีต้นลำไยมีต้นกล้วยต้นลำไยต้นกล้วยต้นลิ้นจี่ละมุดอะไรต่างๆนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับพร้อมทานนะครับอีก5 ปี